เอาเลยครับก็กลับมาเจออีกครั้งในเกม Predator Hunting Grounds วันนี้ก็จะมาเล่นเป็น Predator ที่หลายคนน่าจะชื่นชอบนะครับ นั่นก็คือเจ้า Wolf Predator จาก AVP ภาค 2 ตัวนี้เป็นตัวที่เท่มากๆ นี่คือรูปร่างนะครับ เมื่อเทียบกับลุงดัชพระเอกจากภาคแรกนะ จะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยมีตัวที่สูงกว่าลุงอาโนมากครับ และก็เป็นตัวที่รูปร่างหุ่นดีมาก ไม่อ้วนเทอะทะจนเกินไปนะครับ และก็มีเกราะที่ค่อนข้างสวยงาม ผมว่ามันเป็นตัวที่หนึ่งในตัวที่สวยที่สุดตัวหนึ่งเลยอะ เรามาดูรูปร่างชัดๆนะฮะ เท่มากเลยอะเหมือนในหนังเลยอะ และก็ตรงหัวนะครับก็จะมีลวดลายเป็นลายสลักนะฮะ เป็นภาษา Predator นะ เท่มาก หน้ากากก็จะมีรอยข่วนของเอเลี่ยนนะฮะ ตรงเกราะผมชอบนะ มันเหมือนเกราะโบราณอะ เกราะที่แบบขรุขระ มีระเบิดพกมาให้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถใช้ได้นะ แล้วก็ขวามือเป็น wrist blade ด้านหลังก็จะมีอุปกรณ์นะฮะ เป็นอุปกรณ์พยาบาลนะ เท่มากเลยอะ ปืนที่ผมถือมาเองนะฮะ ไม่ใช่ของที่แถมมาจาก DLC นะ แค่เอามาเสริมหล่อ เรามาดูประวัตินะครับ เขาบอกว่ามันเป็นนักล่าผู้ช่ำชองและก็เป็นปรมาจารย์แห่งการล่า Xenomorph มันได้พบจุดจบที่โคโลราโดนะฮะ แล้วก็จัดการ Xenomorph ไปหลายตัว รวมถึงเพรดเดเลียน แต่ว่าการล่าของมันก็ต้องจบลงนะครับ เพราะว่าระเบิดนิวเคลียร์นะ ในตอนจบของหนัง เรามาดู stat นะครับ ตัวนี้เลือดเยอะมาก stamina 2ขีดฮะ ค่อนข้างน้อย movement speed 4ขีดนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นตัวที่เหนื่อยไวอะ แต่วิ่งไวแต่เหนื่อยไวนะฮะ เกียร์นี่แบบพกของน้อยมากอะ เรามาดูหน้าตานะครับ โอ้โห เหมือนในหนังมากเลยฮะ หน้าตานี่ดูดุร้าย ดูโหดเหี้ยมอำมหิต แล้วก็มีแผลเป็นบนใบหน้าชัดเจนมากนะฮะ เหมือนแผล Xenomorph เหมือนมันโดนเลือด Xenomorph มานะฮะ แล้วก็เขี้ยวแหว่งไปเขี้ยวหนึ่งฮะ เหลือ3อัน อย่างเท่อะ เป็นตัวที่โคตรเท่เลยอะ มีผิวหนังที่ออกสีเขียวนะฮะ คล้ายๆตะไคร่ สุดยอดว่ะ เท่จัดๆมา ทีนี้จะมาดูสิ่งที่เราจะไปวันนี้ครับ ก็จะมีปืน แล้วก็ปืนตาข่ายนะฮะ แล้วก็จะมีเกียร์เป็น Healing Kit แล้วก็ Motion Detector นะฮะ perk ที่เอาไปวันนี้นะครับก็จะเป็น perk ใช้อาวุธระยะไกลแรงขึ้นนะฮะ แล้วก็ต่อมาจะเป็น perk กันกระสุน สุดท้ายก็จะเป็น perk โบนัส stamina นะครับ และก็ความเชี่ยวชาญพิเศษของเรานะครับก็จะเป็น Assassin อ้าวใส่ชุดผู้หญิงเฉย โอเค นี่ฮะ Assassin จะเพิ่ม damage เมื่อโจมตีจากด้านหลังนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละที่เราจะพกไปวันนี้นะ เราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับมาดูซิว่าตัวนี้จะโหดแค่ไหนจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมกันได้เลย หากคุณกำลังจะเติม Robux ผมแนะนำร้านนี้เลย ARC SHOP เว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ครบวงจร มีทั้งแบบ VIP Server Gift Card และก็ ID Pass เติมง่ายไม่ยุ่งยากในเว็บมีสอนเติม อีกทั้งเขายังจำหน่ายเกม PC และบัตรเติมเกมออนไลน์ สั่งซื้อง่ายไปโดนกันได้ที่ร้าน ARC SHOP ลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างจ้า เจ็ดโดอย่างเท่ ดูดีอ่ะ แต่เสียงร้องผมอยากให้เขาเปลี่ยนตามตัวละครนะว่าตัวนี้มันเสียงร้องมันจะดูดุมาก ดีฮะหน้าตานะ หยิบปืนออกมาแล้วโคตรเท่อะเหมือนในหนังเลย แต่เสียดายระเบิดที่พกมาใช้ไม่ได้นะ โคตรเซ็ง อยู่ไหนกันนะ อ๋อทางนั้นนี่เอง ตามไป อยู่ใกล้มากเอ้ย ไม่เป็นไร ให้มัน alert ไปฮะยิงมายิงมา ยิงมาแล้วไปกดสัญญาณ จะได้เรียกเพื่อนมาเยอะๆช่วยกัน <laughs> ใช้ไอให้เป็นประโยชน์ ระวังเครื่องตรวจจับ โอเค ถ้าหากว่า Fire Team มาที่นี่จะได้รู้ตัวนะฮะ แต่ว่าค่อนข้างเงียบ มันน่าจะไปในถ้ำหรือเปล่าเฮ้ย มีเสียงปืนด้านข้าง มีคนยิงปืนตรงนี้ AI ไม่ยิงเองแน่นะ มันต้องมีคน มีเสียงคนร้องนะฮะซ้ายมือ อาจ้าเอ๋คนหนึ่งอยู่นี่ จ้าเอ๋ตัวเอง จะไปไหนจะไปไหน มา ศพแรก เรียบร้อยฮะ มีโอกาสอย่าให้เสียโอกาสนะฮะต้องรีบฆ่า ให้เขาเสียขวัญ น่าจะไปด้านในกันนะนี่ไงอีกคนนึง อยู่คนเดียวทำไม sniper เหรอจะซุ่มเหรอ เรียบร้อย ศพที่สอง โอเคสองศพแล้ว มันแยกกันเลยง่าย เดี๋ยวฮิวแป๊บนึงนะฮิวตรงนี้แหละ เรามีเครื่องตรวจจับนะฮะถ้ามันมาใกล้ก็จะเห็น มันอยู่รอบนอกได้ยินเสียงปืน ข้างล่างนะฮะ ใต้ถุน เฮ้ยข้างล่างหนึ่งตัว นี่ไงจะทาโคลนนะ จะทาโคลนโอ๊ย มันดื้อว่ะ มันดื้อว่ะ มันดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไร จะไปไหน พลิ้วจังเลยวะ ทำไมแก ไอ้หนูสกปรก กำจัดยาก มึงเจ็บมันเจ็บอย่างน้อยก็เจ็บวะ นี่แน่พลิ้วนักใช่ไหม อีกคนนะครับตรงนู้น motion detector จับได้ จะไปไหนตัวเอง ไม่โดน ใช้มีด ใช้มีดเรามีปืนเรามีปืนไอ้หมู กินหมูดีกว่า เราจะปล่อยเขาไปก่อนนะฮะ เฮ้ย มันจะเอาว่ะ ไป ไปไกลๆจะกินหมูอย่ามายุ่ง ไปชุบเพื่อนนู่นไป จะเอาว่ะ จะ1-1เหรอ เอาปะล่ะ 1-1ปะล่ะ เอา วิ่งเข้าป่าไปแล้ว โอเคปล่อยเขาไปชุบเพื่อนนะฮะ ผมจะกินหมูก่อนนะ หมูกระทะคืองานของเรา ซอยจุ อิ่มน้ำสำราญ ตามล่ากันต่อตามไปแกล้งฮะเราจะยังไม่ฆ่าให้เขาไปชุบเพื่อนนะ ตามไปต่อให้เขาเจ็บนะจะได้เลือดไม่เต็มจะได้เสียเปรียบ โดน ไปไหนแล้ววะนี่ไง ทาโคลนแต่เห็นลางๆนะ เอา หาย ไปไหนรอยเท้าไม่มี โคตรไวอ่ะ หวัดดีหมูได้อีกตัวแล้ว เฮ้ยนี่ไง ลงมาต่อหน้าต่อตาเอ้ยโอ้โหตายเลย ไม่นะ เขาจะไปช่วยเพื่อน <laughs> เผลอยิงตาย โทษทีว่ะ แต่กะโหลกของแก ข้าขอแล้วนะ เรียบร้อยฮะ แล้วก็อย่าลืม เอาลูกกวาดไหมจ๊ะ จบแล้วฮะ เกมแรกก็เกมไวฮะ ขออนุญาตคั่นรายการด้วยการดูตัวอย่างหนังเรื่อง Prey หรือว่าหนัง Predator ภาคใหม่นะครับที่มีน้องๆขอมาให้ reaction นะ ซึ่งผมก็จะไม่วิเคราะห์อะไรมากนะครับเดี๋ยวคลิปมันยาวเอาเป็นว่าเราไปดูพร้อมกันนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างและน่าตื่นเต้นแค่ไหนนะครับ
Why do you want to hunt? Because you all think that I can't.
รอบนี้มาแปลก เขาใช้ตัวเอกเป็นผู้หญิงนะฮะ และก็ดูเหมือนเธอเนี่ยจะพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ชนเผ่าของเธอเนี่ยยอมรับ อันนี้เป็นยาน Predator แน่นอนนะครับ
I saw a sign in the sky.
ลงมาจากฟากฟ้า
I'm ready.
อันนี้น่าจะเป็นกองศพนะครับเพราะว่ามีอีกาบินด้านบนนะเอ้ยไม่ใช่อีแร้ง ก็ เป็นกองศพตัวอะไรสักอย่างที่ผมคิดว่าไม่น่าใช่ฝีมือ Predator นะครับผมว่าอาจจะเป็นฝีมือบุคคลที่3หรืออาจจะมี3ฝ่าย หรือไม่เขาอาจจะเล่นประเด็นที่ชนพื้นเมืองชาวอเมริกันพวกนี้เนี่ยอาจจะโดนพวกชาวยุโรปนะครับเข้ามารุกรานนะครับเหมือนในสมัยที่ยุโรปกับอินเดียแดงเขาล่ากันอะแล้วก็อาจจะมี Predator เป็นมือที่3นะครับคอยล่าทั้งสองฝ่ายอยู่
Maoi. Nita.
มีหมาด้วยฮะน่ารัก เหมือนนางเอกเขาจะพยายามพิสูจน์ตัวเองนะครับให้ชนเผ่ายอมรับหรือเปล่านะฮะ แล้วก็เหมือนเธอจะอายุยังไม่มากนะยังวัยรุ่นอยู่เลย แปลว่าถ้าล่าพวกสัตว์ร้ายได้อะไรอย่างนี้ก็จะทำให้ทุกคนยอมรับและมองเธอเป็นผู้ใหญ่ ผมก็เดาไปอะ <laughs> และก็ทำให้เธอมาเจอกับเหตุการณ์ต่อจากนี้ การปรากฏตัวของนักล่าลึกลับนะครับที่ ไม่รู้มาช่วยหรืออะไร เหมือนมาช่วยอ่ะแต่ถ้ามาช่วยทำไมมันถึงมาช่วยวะ หรือว่ามันอาจจะมองเธอว่าเป็นเด็กมันถึงมาช่วยหรือเปล่านะครับ Predator มันก็น่าจะไม่ใจดีขนาดนั้นนะ หรือไม่มันอาจจะแบบ เป็นตัวอย่างสับขาหลอกหรือเปล่า <laughs> เดาไป
There's something out there. I'm coming with you.
You can't.
I'm trying to protect you.
Protect me from what?
เนี่ยเหมือนนางเอกจะยังไม่ถูกยอมรับจากเผ่าด้วยนะครับ และก็เหมือนเธอจะรับรู้ถึงบางสิ่ง แต่คนอื่นไม่รู้ แต่เธอพยายามจะบอก
It's time.
อันนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่บรรลุนิติภาวะนะครับที่ชนเผ่ายอมรับแต่ไม่เห็นนางเอกเลยอะ มันจะมาออกล่าแล้วโดนล่าหรือเปล่าไอ้ฉากเมื่อกี้อะ และก็เหลือ2คน Predator ใช้ธนูนะครับเมื่อกี้ผมจำเสียงได้ เสียงในเกมเลย
It knows how to hunt.
อันนี้น่าจะเหลือ นางเอกคนเดียวไหม
I know how to survive.
ทำไมเผ่าหายไปไหนแล้วก็มาฝึกคนเดียว แต่นางเอกก็มีฝีมือนะ เนี่ยจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองแบบของเธอ เนี่ยพวกนี้อาจจะเป็นชาวยุโรปที่เข้ามารุกรานหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นการต่อสู้3ฝ่ายนะก็คือชนพื้นเมืองอเมริกันหรือเผ่าอินเดียนแดงนะครับที่เป็นเผ่านางเอกแล้วก็ชาวยุโรปนะครับที่เข้ามารุกรานอาจจะเป็นการต่อสู้3ฝ่ายนะครับแต่ว่า Predator อาจจะล่าทั้ง2ฝ่ายหรือไม่ก็อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ Predator เนี่ยร่วมมือกับนางเอกหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันช่วยฆ่าหมีใช่ไหม แล้วก็พวกนี้เนี่ยพวกคนยุโรปที่เข้ามารุกรานนะครับณตอนนั้นมีปืนมีอาวุธครบมือใช่ไหมแต่นางเอกรู้สึกว่าจะเหลือตัวคนเดียวนะครับไม่ก็เหลือชนเผ่าอีกไม่กี่คนแหละผมว่ายังไงก็สู้ไม่ได้ อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ Predator เนี่ยร่วมมือกับนางเอกหรือเปล่านะครับผมก็มโนไป มโนเก่งจัง โคตรเท่อะ
Whatever did this,
ตัวอะไรก็ตามที่ทำ สิ่งนี้
I can kill it.
ฉันฆ่ามันได้ทั้งนั้นแหละ เหมือนว่า เหมือนมันจะไม่เป็นมิตรกับใครอะ <laughs> ไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือการเดานะครับผมยังไม่รู้เนื้อเรื่องจริงๆของมันนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผู้กำกับนะก็ต้องรอติดตามรับชมกันนะฮะอันนี้ก็เดาเล่นๆสนุกๆไปนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับนางเอกอาจจะเป็นตัวเลือกที่ทำให้ Predator ตัวเนี้ยมันสู้ด้วยก็ได้เพราะว่านางเอกก็หลังๆมาก็เริ่มจะเก่งนะฮะ แล้วก็อาจจะไปเตะตาเจ้า Predator ตัวนี้ทำให้มันอยากได้กะโหลกนางเอกก็เป็นได้ ผมนี่มโนเก่งชิบหาย ยกที่2นะ ไปเริ่มกันเลย ผมจะใช้ plasma caster นวดก่อนแล้วกันนะ มีเฉพาะในชาร์ปด้วยนะ โอเค อยู่ไหนกันจ๊ะ จ๊ะเอเจอแล้วข้างหน้านะครับ ผมจะติดตั้ง motion detector ตรงนี้ก่อนนะฮะเผื่อเขาวิ่งมาทำภารกิจ ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะ โอเคถ้ามาก็เข้าแผนนะ น่าจะยังไปไม่ไกลนะฮะด้านหน้า ทำไมเงียบๆเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เจอตัวว่ะ นวดด้วย plasma caster โดนฮะ เหมือนว่ามันจะไปที่ตรงนั้นจริงๆอ่ะ ตามไปฮะ พยายาม ขึ้นไปด้านบนดีกว่า แล้วค่อยยิงลงมา ค่อยๆตอดไป ตอดให้มันช้ำแล้วค่อยเข้าไปคลุกวงในฮะ นี่ไงด้านล่างหนึ่งตัว ขนของอยู่ โดนฮะลงไปซ้ำ เฮ้ยมีสองตัว จะไปไหน มันนี่เลย เรียบร้อยฮะดึง รีบดึงรีบไปเร็ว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 โอ้โห เจ็บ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  ปืนมันแรงมาก เหมือนใช้ปืนระเบิด มีหมูไหมแถวนี้ หมูอยู่ไหน โอ้โหอยู่นู่นเลย ต้องข้ามไปอีกอะอย่างไกล อย่าพึ่งแล้วกัน อาโนฮะลุงอาโนอยู่นี่ ได้ยินแต่เสียง แกอยู่ไหนนี่ไง ไม่โดนว่ะ ไอ้บ้าเอ้ย ไปกินหมูก่อนแล้วกัน เจ้าหมูเข้ามานี่สิ จะพาไปดูของดี ซอยจุฮะ กินดิบอย่าลืมยากินยาถ่ายพยาธินะ มันยังไม่ไปวะ เออเน้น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  ไปไหนละ พวกแกอยู่ไหน เอา หาไม่เจอวะ เร็วแท้เอ้ยนี่ไง ยิงระเบิดเหรอว่าแล้วมีตัวยิงระเบิดมึงเหรอมึงเหรอ เรียบร้อยฮะดึง นี่นะ ยิงระเบิดดีนะโอ้โหแล้วปืนแม่งโคตรแรงอะ แล้วหมูแถวนี้ก็ไม่มีสักตัว บ้าเอ้ย ไปยัง ไม่ไปยังไม่ไปตรงนั้น เออโดน เจ็บไหมนะเจ็บไหมนะเจ็บเยอะอยู่นะ เฮ้ย โดดไม่ถึง นี่ไงจ๊ะเอ๋ตัวเอง อาโนอาโนอาโนไม่ได้วะ ต้องไปกันวะ โอเคพักแป๊บ ขึ้นต้นไม้ รอดักรอดัก จะมาไหม มาด้วยมาด้วยโอเคลงไป ฟันไม่โดน จะไปไหน sniper เหรอ sniper ยิงแรงเหรอ เรียบร้อยฮะ อีกตัวอยู่ไหน เฮ้ยนี่ไงไม่ใช่วะ AI โทษที อีกตัวอยู่ไหนวะ โอ้โหไปนู่นแล้วฮะโคตรไว แสดงว่าภารกิจตรงนี้มันเสร็จไม่ก็มันจะไปชุบเพื่อน ตามมันไปฮะ รอบนี้ผมจะให้มันชุบแล้วกัน เพราะว่าจะได้เกมยาวๆนะครับ เมื่อกี้เกมสั้นไป เราจะให้โอกาสที่2กับพวกเขา อยู่ก่อนนะฮะ ฉีด ซีโนแวค ซีโนแวคหรือไวอากราจะได้ปึงปัง ปึงปัง มา ไปล่ากันต่อ เกิดมาแล้วครับ มันชุบในโกดังต้องอยู่ในโกดังแน่นอนฮะ วิ่งออกมาแล้ว ทักทายด้วยปืนนะ เจ็บไหมล่ะ2ดอกเต็มๆดอกที่3น่วมแล้วฮะลงไปซ้ำ เฮ้ยมันมุดใต้นี้ ไม่ได้วะบ้าเอ้ย หลบก่อนหลบก่อน โอเค ลงไปทำไมแตกเลย เก็บเป็นปืนฮะพลังงานจะหมด มีคนมาชุบ 3 ดอกล้ม โอ้พลังงานจะหมดฮะต้องรีบลงไปเอา สักตัวสักตัว เร็ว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  เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่ลุกพอดีไม่นะ ไม่นะแตกแน่ๆ แตกหนึ่งฮะ บ้าเอ้ยมันลุกเองอ่ะมันมี perk ชุบตัวเองเฉยเลย พลาดท่า รอบนี้เลยจะไม่พลาด ฉันจะไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่ ฮิวก่อนฮะ มันน่าจะยังยิง AI อยู่นะ AI น่าจะมาเยอะ เสียงดังตุ้มตาม ฉีดซิโนแวคฮะ บูสเข็ม2ภูมิคุ้มกันจะแย่ลงเอ้ย <laughs> มาต่อกันเลย เอาเป็นปืนพกแล้วกันนะ นี่ไงล่ะ3ตัวเลย ลุงอาโน เรียบร้อยฮะดึง นี่แน่ เหลือ2เหลือ2เหลือ2ตัว ดักข้างหน้าดีไหม จะออกทางไหน ทางนี้หรือเปล่า จะเอ๋เจอตัวแล้วฮะ ยิงอัดยิงอัดเข้าไปล้มฮะล้ม อีกตัวจะชุบไหม จะชุบจะชุบจะชุบอย่าพึ่งชุบอย่าพึ่งชุบ ไม่ให้ชุบเว้ย หมดโควต้าแล้วเว้ย เรียบร้อยฮะ มา กันโหลกสวยๆของพวกแก ฉันขอแล้วนะ เคยใส่หมวกโนแลนด้วยปะ ต่อไปคงไม่ได้ใส่แล้วเพราะไม่มีหัว อะไรอะไรอะไรครับอะไรครับ AI อะไรครับ จบแล้วฮะ รอบนี้เก็บครบโควต้า7คนพอดี
お前はもう死んでいる。
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい未来なんてもうすぐもっともっと呼ぶから。